นี่ครับ มืดค่ำแล้วครับ สรุปว่า ดึงไม่ขึ้นครับ ดึงไม่ขึ้น ร้อยสามสิบครับ ดึงไม่ขึ้น ร้อยสามสิบก็ไม่ได้ดึงครับ แค่กดไว้เนาะ แค่กดไว้ กดไว้ปุ๊บแล้วก็ สองร้อยตัวนี้ก็
เอาสองร้อยมาดึงดีกว่าเสีย
ไม่มีแรงดึงครับ ดังอีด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 น่าจะดังปั๊มครับ ไฮดรอลิกน่าจะไม่พอ ต้อง จัดสองร้อย เอาสองร้อยมาดึงครับ ไม่งั้นไม่ขึ้นครับ ร้อยสามสิบไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ ต้องใช้ตัวใหญ่
ไงเสีย ฮะ
ไม่ไปเลย
เสียยัดไปอีกได้ไหมนี่เสียกดยัดไปอีกได้ไหม ไม้มันยัดไฟไม่ถึงไง ยัดไฟไม่ถึง
ยัดไปได้มันก็
เหตุเกิดเพราะรถเกี่ยวครับ จะมาดึงรถเกี่ยว
ทันนี่
แต่จมซะก่อนครับ
ขนาดนี้มันพอดีถ้าสองร้อยดึง
จมซะก่อน ก็เลยให้พี่โม่มาลาก
ก็
ก็ไม่ขึ้นครับ
ถ้ามันมุดเนี่ยมันยิ่งดูมันมุด ถ้ามันเช็ดอย่างเงี้ยถ้าสองร้อยกำลังมันเท่ากันนี่น้ำหนักมันเท่ากันไหม
ตอนนี้ดึงมันก็ลอยแล้ว
ก็สิบสามตันกับยี่สิบตันขึ้นเนาะ แต่ถ้าตัวนี้ดึงตัวนั้นอะโอเค ใช่ไหม ถ้าตัวนี้ดึงตัวนั้นอะโอเคเลย
บ่ได้เลยแมันบ่
มันน้ำหนักมันต่างกันนะ
น้ำหนักต่างกัน
มันดูด้วยแล้ว
อันนั้นมันแค่จิ้มไว้ให้ตัวนี้ดึงซื่อๆเนาะ
สิบสามตัน
แม่น ต้องอย่างนั้นแหละ
แซมวิ่งยังอยู่ครับ
ยังอยู่ครับ ยังไม่ไปไหน ยังอยู่กับ เอฟ ซี คือเก่า
ฮะ
ยังอยู่กับ เอฟ ซี คือเก่า
บอก
ถอนกำลัง <laughs> แล้ว เขาจะเอามาวันไหนนี่ พรุ่งนี้หรือวันนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ป่ะค่อยลาก วันนี้มันมืดแล้วเนาะ
เนี่ย
มาหาตายาย เอาสองร้อย
ถ้าเกิดมันเดินไปข้างโน้นได้มันขุดดินได้เนาะ เดิน ก็เสี่ยง
ไม่ได้หรอก
ถ้าไม่มีไม้นี่ไม่ไม่เดินเลยอย่าเดิน
ไม่ไหวแล้ว มันดูด
เนาะ
มันดูดตัวเดิม
ไม่หลอดหรอกไม่หลอด ว่าตรงนี้ก็เละหมดแล้ว ถ้าจะลงนานั่นเรา
<laughs>
ถ้าถ้าลงไปนี่
บ่มีไผกู้เด้อ
กู้ไม่ขึ้นนะ
ร้อยร้อยสามก็กู้ไม่ขึ้นนะ
บลึบ ตัวเล็กไงจะมันจะ
อยู่อันนี้วันนี้ตรงนี้ดินไม่อยู่ตรงนี้ไม่โดนหรอก
ตัวเล็กนี่มันจะ
เออ
ไปไปตวงนะ เหมือนปลาไหลอ่ะ
เพิ่นนักหามเพิ่นนักหามเอาบ่ขึ้นดอก
บอก
อืม
อุ้ยนักไทยหรอกมัน
อ๋อนักใครบ่
นี่นักไทย
ไอ้ดิน กำลังเหนียวพอดีเลยนะมัน
ไอ้น้อย ถอน
อ่า
มันหนืด
อืม
มันหนืด
แต่มาจากนี่ไกล
ไอ้ตัวนั้นมันเป็นดินที่ว่าผสมน้ำมันดูดนี้
ไม่ถ้ามันเละเละอ่ะมันพอไปได้
แต่
ถ้ามันเละแล้วมันพอพายเรือได้
อันนั้นไอ้นั้นมันมีน้ำอยู่เนาะแต่มาถึงตรงนี้มัน
นี่แบบ
ไอ้ตัวนี้มันกำลังเหนียวเลย
ผสมแบบ
เหนียวเลย
เหนียวพอดีเลยอ่ะ
เหนียวดึงแข็งพอดีเลย ตัวนั้นมันตกตก
เนี่ย
ตก
โทรเรียกสาขามา เดินด่วน
เนี่ยยัดไม้มาอย่างนี้แล้วสองร้อยมาดึงขึ้นเลย
ว่าตูเตียไม่แต่เตียตุยเกี่ยวปอง
ว่าเนี่ย น้ำหนักมันต่างกันเยอะเนาะ
เออหลังหลังมัน เก็บตันเนาะ
สามตัน สิบสามตันดึงหายี่
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยไม่ต้องเห็นที่เดียวก็ได้
งานช้าง นี่ครับจอดไว้ก่อนดูลาดลาว อู้พี่โม ไม่ไหวครับคันเล็กเกินครับ เล็กเกินไป เอามดมาดึงช้าง ยังไงก็ดึงไม่ขึ้น ก็เป็นกำลังใจให้ ทุกคนครับเจอแบบนี้ก็เหนื่อยครับ เหนื่อย ต้องเป็นกำลังใจให้ครับ เพราะ เขามีน้ำใจเนาะมีน้ำใจคือเขามา จะมาดึงรถเกี่ยวให้ครับ ดึงรถเกี่ยวให้แต่จมเองครับ
เอาแต่มันมัน
จะมา <laughs>
ผมยังไม่ได้ถ่าย
เอารถเกี่ยวก็ไม่ขึ้น
ข้าว
จะขึ้นยังไงเนี่ยมันจมซะก่อนเพราะได้ คันนี้มากู้แทนครับ คันนี้มากู้แทน ก็เลยได้ เพราะแกจะเดินลัดน่าจะเดินลัดไปนี่เลยแหละผมว่า เพราะทางนู้นก็น่าจะเดินได้ครับมันมีเส้นทางอีกทางหนึ่ง เดินไปได้ เดินไปได้ ก็คงงั้นเลยครับ ต้องเป็นสองร้อยดึงครับ ต้องเอาสองร้อยมา แล้วก็น่าจะต้องเอาไม้มาด้วย
เมื่อวานนี้ก็โทรไปหาโทรสอบ ก็ไปดึงรถเกี่ยว เราที่รถไป
เรียกที่สองมาจาก
เบาวินโทรกับพี่
เดิน
เรียกว่าคันนี้ก็โทรไม่ได้
สอง
นี่ดับเครื่องแล้ว ต้องมีประสบการณ์ เอาน้องน้ำเขียวมาหลากบ่เฮา
ปลาปลากันหรือเปล่า
กลับแล้ว
เอาส้มลายมาลากวะ
เดี๋ยวเอาไอ้นี่ให้ปลาด้วย
เอาอย่างอ๋อ power bank
เอาไอ้ เอาไปนะ
อย่า
ไปลูกไป เอาโอเคครับสวัสดีทุกคนครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่ ตอนร้านอาหารเปิด
บ้าน
อย่าว่าไปน้ำเด้อ
โอ้ เอาจังสั้นเลยป่ะปลา
บ้านป้าอยู่ตรงไหนนะ
<laughs>
บ้านป้าอยู่ตรงไหน บ้านอะไร
โคกตะแบง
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 รู้จักบ้านไหนเบื้องแถวนั้น น้องโคกรู้จักไหม โคกกรวด
โคกกรวด
นี่
เขาโกรธนู่นแล้ว
ก่อนถึงโนนดินแดงนะก่อนถึงโนน
ทาง
อ๋อ ทางนู้นนะ
นัดกันไปร้านอาหารแล้ว <laughs> เดี๋ยวพอกันไหมครับ สวัสดีครับ